สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำพายกรอบนะคะโอเคนะ เดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่โอใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำเปล่าเนาะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะคนส่วนผสมให้ละลายนะคะ ส่วนผสมให้ละลายดี พอละลายดีได้ที่แล้วนะคะ เติมแป้งค่ะ แป้งขนมปังเนาะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็คนค่ะ คนพอให้เข้ากันแบบนี้ แล้วก็ใช้มือนวดนะคะ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นวดไปแบบนี้แหละนะคะ พอได้เนื้อแบบนี้ใส่เนยจืดลงไปค่ะนะ ใส่เนยจืดเนยก็นวดให้เข้ากับแป้งนะคะ ค่อยๆนวดไปแบบนี้นะ ใช้อุ้งมือนะ กดดันออกดันออกแบบนี้นะคะ พอเนียนแล้วนะคะ ได้ที่แล้วพักสัก 15 นาทีให้แป้งเซตตัวก่อนนะคะพอครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เอาแป้งออกมานะคะ คลึงนะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้แม่โอก็จะแบ่งนะ แบ่งเป็น2ก้อนนะคะ หรือใครจะทำเป็นก้อนเดียวก็ได้ เอาที่สะดวกนะ อันนี้เป็นเนยทำพายนะคะ 150 กรัมนะคะ แม่โอแบ่งครึ่งเหมือนกันนะคะ มาทีนี้แม่โอก็จะห่อแป้งนะคะ ห่อเนยไว้ข้างในแป้งนะคะแบบนี้เนาะ ห่อให้มิดเสร็จก็คลึงให้เป็น ทรงยาวๆนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะรีดให้เป็นแนวยาวนะคะ รีดแบบนี้นะ ให้ได้ประมาณแบบนี้เนาะ ประมาณ20 คูณ 35 38 ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็เราก็จะม้วนนะคะ ม้วนเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห่อพลาสติกไว้นะคะ แล้วก็พักไว้ 1 ชั่วโมงนะคะพอพักได้ที่ 1 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาออกมาเนาะ แล้วเราก็จะคลึงรีดไปนะคะ ให้ขนาดเขาได้ประมาณ 35 คูณ 15 เซนโดยประมาณนะคะ แล้วทีนี้เราก็พับ 3 ทบนะคะพับแบบนี้เลยนะคะ3 ทบแบบนี้เนาะพอพับเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้แม่โอก็จะรีดนะ รีดให้ได้กว้างมากที่สุดนะคะแล้วพอกว้างได้ที่ละทาไข่แดงค่ะ ไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแม่โอจะตัดขอบนะ อันนี้เราจะขึ้นรูปชิ้นแล้วนะคะ ตัดชิ้นตามชอบเลยนะอันนี้แม่โอจะตัดทรงยาวนิดนึงนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็แม่โอก็โรยด้วยงาขาวนะคะ เพิ่มความหอมมันให้กับพายกรอบของเรานะคะ แล้วก็โรยน้ำตาลนะคะพอได้แบบนี้แล้วจัดเรียงในถาดเลยนะคะ รองกระดาษไขด้วยนะ เวลาอบมันจะได้ไม่ติดถาดนะคะพอเสร็จแบบนี้ละนำไปอบ การอบนะคะ อบไฟ 180 นะ โดยประมาณนะคะ 15 นาทีนะ แล้วอบไฟ 130 ต่ออีกสัก 20 นาทีนะคะ ก็จะได้พายที่กรอบนะคะ แบบนี้เนาะพอแบบนี้แล้วพักให้เย็นนะคะ โอเค งั้นแม่โอจบคลิปนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ